จับเวลาดูครับเบ็ด10ตัวใช้เวลากี่นาที โอ้1ตัว43วินาที นี่ไวแต่เน้นดีด้วยนะครับกวดทุกเงื่อน ถ้าไม่กวดน่าจะเร็วนะครับ เซเว่นนี่ต้องกวดให้แน่นนะครับ เมื่อก่อนผมใช้แค่มือหนึ่งมีลูกค้าโอ้ระดับ 3-4 ปีแล้วนะ ลูกค้าบอกว่าวัดแล้วเซเว่นหลุด หลังๆนี่ผมอัดแน่นมาก แล้วตัดเผื่อ ไม่ค่อยพลาด3 ปีแล้วไม่เคยมีใครบอกว่าเบ็ดเซเว่นผมหลุดเลย ช้ามากเลยมือติดติดขัดขัดพอทำเป็นคลิปจะดูด้วยว่าเร็วแค่ไหน ติดขัด3ตัวในเวลา2นาทีโอเคเร็วขึ้นหน่อย ทำไปส่งบ่อตอก8นะครับทำเป็นคันบ่อ ทำเป็นคันบ่อดีครับเบ็ดพวกนี้ทนมากแบ็กเซเว่นเนี่ยใช้เองก็ได้นะครับ ที่ยอมให้เป็นคันบ่อเพราะมันทน ตัวละ40 บาทเองนะครับเซเว่นตัวนี้ น้ำลึกๆใช้ดีใช้ลากก็ดี ไม่แพ้กามาซองแดง ตัวแรกตัวที่ห้าตัวที่ห้าไป ตัวที่ห้าจะไม่เสร็จ3 นาที 18 วินาทีเนี่ย ใครว่าผูกเร็วก็ลองทำคลิปส่งมา ดูกันนะครับ สนุกดี แต่ผมว่านี่ยังช้านะสำหรับผมนะ เพิ่งไปส่งของมายกตู้เสื้อผ้าใบเบลอหรือขึ้นชั้น4มือมันติดติดขัดขัดมันล็อก <laughs> นิ้วล็อกยังไงไม่รู้ ตัวที่6จบที่4 นาที 13 วิ ต่อเลยครับ ตัวที่7กวดทุกเงื่อนนะฮะถึงไวแต่ก็ต้องกวดให้จบทำส่งลูกค้าไม่ได้ทำ2 4 6 7 8ตัวที่8 8ตัวที่8 5 นาที 35 วินาที ตัวที่9พลาดไปเลยออกข้างหลัง ช้าเลย <laughs> ตัวนี้เป็นนาทีแน่เลย ตัวที่10โห ขึ้นตอน6มาดูกันครับตัวที่10ตัวที่10ปั๊บ ตัดปั๊บ7 นาที 5 วินาทีโอ้ ตกแล้วเท่าไหร่เนี่ย7 นาที 5 วิ โอเคครับเดี๋ยวค่อยคำนวณ <laughs>